อลังการงานใหญ่สินค้าตระการตาเที่ยวสนุก การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เทศบาลเมืองชะอำ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ขอเชิญเที่ยวงาน เทศกาลกินหอยตกหมึก at ชะอำครั้งที่ 22 ณ จุดชมวิว ชายหาดชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ภายในงานพบกับกิจกรรมหลากหลาย ลิ้มรสอาหารทะเลสดใหม่จากร้านอาหารคุณภาพ สัมผัสประสบการณ์ลงเรือออกทะเลตกหมึก เลือกซื้อสินค้าท้องถิ่นบนถนนคนเดิน เพลิดเพลินกับการแสดงดนตรีและศิลปิน 9 กันยายน ประเดิมงานพบกับศิลปินอินดี้วาไรตี้ รุ่นใหม่มาแรง แบมแบมแก้มใส
คำเว้าคำเตือนที่บอกเมาไปก็เพิ่งเข้าใจเมื่อถึงเจ้าของเป็นหยังคือห้องให้ตัดเขาบ่ได้
10 กันยายนสุดมันกับคอนเสิร์ตศิลปินสาวน้อย พลอยเดอะวอยซ์
เป็นคนผมสั้นผิวบอกขาวสักลายเต็มแขนอยากเป็นแฟนกับเจ้าสิได้บ่เมาแล้วหากอยากเจ้าเมียนสิได้บ่ดื้อ
11 กันยายน ชมคอนเสิร์ตโดนัท
เจ็บปานใดก็บ่ตายเจ็บปานใดยังหายใจ สันแน่ใจ อยากสิกัดลิ้นตายตรงนี้
12 กันยายนสุดมันกับศิลปินสาวเรไรไลฟ์สด
สุราเมรยะประทาโซดาเธอประชิดประชิดเข้ามายิ่งสบตายิ่งหวั่นไหว สุราเมรยะประทาหัวใจ
13 กันยายน ชมคอนเสิร์ตขวัญข้าวที่ดาริน
ชื่อขวัญเข้านะ จองคิวเอาไว้จะได้ไม่นอนละเมอ อย่ามัวช้าวางฟอร์มนะเธอไม่อยากให้เพอมานั่งปวดใจ
14 กันยายน สุดมันกับศิลปินสาวฝ้ายไทยไหทองคำ
แฟนไม่มาก็แปลว่าโสดเขาเรียกว่าโสดโสดที่แฟนไม่มาค่ำคืนนี้วันสตรีล้านลาอยากจีบฉันค่ะพรุ่งนี้อาจจะไม่โสด
15 กันยายน ชมคอนเสิร์ตศิลปินลูกทุ่งสาวพัชชิหนองหินห่าว
สิเป็นคนดีสิทำหน้าที่หลานให้สมบูรณ์ ตอบแทนคุณที่เลี้ยงอีลามาหอดมือใหญ่
ควงคู่มากับเจ สุภเริกษ์
เขา move on move on ไอ้ move on move on move on นอนหมู่ หากอยู่ข้างเคียงนา
16 กันยายน ปิดท้ายความสนุกกับคอนเสิร์ตเซ็กซี่สตาร์วาไรตี้ ลีสั่งไหทองคำ
บ่แม่นสาวดื้อบ่แม่นสาวเปรี้ยว แต่ข่อยมักเที่ยวบินเดี่ยวมักเที่ยวแต่งแล้วมันล่มมันเลวแต่งแล้วมันแบนมันบี้แต่งแล้วมันเพมันพัง เอาแหละซีซีบอดี
อย่าลืมต้องไม่พลาด 9-16 กันยายน 2566 นี้ เที่ยวงานเทศกาลกินหอยตกหมึก at ชะอำครั้งที่ 22 ณ จุดชมวิว บริเวณชายหาดชะอำจังหวัดเพชรบุรี ยิ่งใหญ่จัดใหญ่ต้องไปทุกวันแล้ว